Shazam จะได้ไปต่อไหม ในจักรวาล dceu ของ jamesgunn ต้องขอบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเฮนรี่แควิลนะครับจะได้กลับมารับบทซูเปอร์แมน และอีกแป๊บเดียวก็โดนไล่ออกอีกละ แต่พี่ jamesgunn เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไล่เฮนรี่แควิลออกนะครับ เขาแค่ไม่จ้างเฮนรี่แควิลเฉยๆ และพี่ Shazam จะได้ไปต่อไหม เห็นบางคนก็บอกว่าได้ไปต่อนะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในทีม Justice League แล้วก็ไม่ค่อยไปพัวพันกับพวกซูเปอร์แมนแบทแมน แต่เอาจริงนะผมว่าจะไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแล้วแหละ ว่ารายได้หนังภาคใหม่ของ Shazam อะรายได้ดีแค่ไหน ซึ่งท่านผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้านนะครับ อย่าลืมกดดอกจัน สี่ห้าเจ็ดแปดเก้า และโทรออก และเข้าไปดูหนัง Shazam ภาคใหม่ เพื่อให้น้อง Shazam ได้ไปต่อ ไอสัตว์กูคิดว่ากูดู เอ เอฟ อยู่ไอ้เหี้ย